เล่นเนี่ย บอลอยู่ที่อัสสัมชัญครับโดนสะกิดนิดเดียวก็ล้มครับลูกนี้ ต้องบังบอลเล่นเร็วตูมาตัดบอลไม่ได้ครับสิริชัยบอลอยู่ที่ตูมา ตูมาเปิดออกซ้ายไม่ทะลุครับลูกนี้ตัดบอลไม่ได้ทางด้านของสิริชัย เปิดให้ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าครับอนุวัฒน์ ตัดไว้ได้ครับทางด้านของอัสสัมชัญจับบอลยาวไปครับลูกนี้อนุวัฒน์ได้บอลอนุวัฒน์เปิดด้วยซ้ายไม่ทะลุติดบล็อกไว้ได้ครับ อัสสัมชัญ อัสสัมชัญเปิดไปที่กาบขวา
ตรงฝั่ง
มีกิรติยืนทำทางอยู่ครับบอลอยู่ที่กิรติครับโอ้โหสองหนึ่งครับลูกนี้ ต้องตัดสินใจสกัดบอลออกไปครับ ล้ำหน้าหรือเปล่าครับอืม ไลแมนเกือบยกช้าไปนิดเดียวครับ จังหวะหายใจเข้าครับ ก็ต้องสวัสดีครับคุณเบิร์ตจิรวุฒิครับ คุณเบิร์ตจิรวุฒิสามขวดเย็นเจี๊ยบอะ ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับทางด้านของแฟนบอลนะครับที่ อาจจะ ดูไม่ชัดเจนครับวันนี้ ทางด้านของยอยศได้เปลี่ยน ทีมไลฟ์สดชุดใหม่ครับก็ถือได้ว่า เรียกได้ว่าภาษาชาวบ้านครับไลฟ์กันเองเนี่ยแหละฮะ เพราะว่าในการไลฟ์สดทุกๆครั้งนี้ครับก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเราจ้างทีมไลฟ์สดมาจาก กรุงเทพพระมหานครครับอมรรัตนโกสินทร์เนี่ย น้ำมันก็ขึ้นครับค่าใช้จ่ายก็แพงครับเลย ยอยศตัดสินใจไลฟ์เองเลยฮะ ภาพอาจจะไม่สวยครับแสงอาจจะไม่ดีครับขอต้องขอกราบประทานอภัยด้วยฮะ มาดูรับชมเกมกันต่อครับ ทางด้านของอัสสัมชัญก็ได้เตะลูกขึ้นไปครับหยอดขึ้นมากลางสนามครับกิรติ กิรติหลอกไว้ได้ครับลูกนี้สิริพงษ์ ต้องตัดออกครับโอ้โห ตัดสินใจได้ดีครับทางด้านของณัฐกรสร้อยทองครับ ตัวสุดท้ายนี่ต้องเคลียร์ฮะ เจ็บหรือเปล่าครับ ทางด้านของกิรติฮะ